ขึ้นมาพักไว้ประเดี๋ยวหนึ่ง ให้มันเย็นเทียมที่เราทอดไว้ก็จะเอามาโรยค่ะ เนื้อปลาบดทอดราดน้ำซอสมะขามของ พี เอฟ พี ค่ะเชิญค่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะวันนี้เราได้ลูกชิ้น เนื้อปลาบดปรุงรสคลุกเกล็ด มันขนมปังค่ะ พี เอฟ พี ค่ะ ตอนนี้เราจะมาทอด เอ่อเราจะทำเมนูเอ่อ เนื้อปลาบดปรุงรสเอ่อมะขาม
ทอดซอสมะ
ซอสมะขามค่ะ
ทอดซอสมะขาม
ทอด ราด ซอสมะขามค่ะตอนนี้เราจะทอดเอ่อหม้อไร้น้ำมันอยู่นะคะ ค่ะเราจะมาทอด
ราดซอสมะขาม
ราดซอสมะขามค่ะ ทอดเนื้อปลาปรุงรสเนี่ยค่ะเอามาทอดก่อนทอดหม้อไร้น้ำมันเอ่อสักร้อยหกสิบ ห้านาที ห้านาทีน่าจะพอเราจะทำน้ำราดซอสมะขามนะคะจะใส่น้ำมันลงไปนิดหนึ่งทอดทอดเครื่องก่อน ทอดพริกทอดพริกน้ำมันไม่ต้องเยอะจะทอดพริก ใช้ไฟปานกลางค่ะ เพราะว่า มันจะได้ไม่ไหม้ดำดำ ตักขึ้นมาก่อน ก็จะใส่ โอ้กระทะตะหลิวมันร้อน
ขอช่วยด้วยใส่น้ำตาลปี๊บ
ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปหน่อยค่ะ ก็น้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไปหน่อย ไฟกลางเคี่ยว ใส่น้ำตาลอีกนิด
คล้ายๆน้ำปลาหวานหรือเปล่าครับ
อืมใช่ใช่กันเพราะว่าน้ำปลาหวานมันจะ หวานขึ้นหน้าขึ้นนำ แต่อันนี้เราจะเปรี้ยวนำ ค่ะเราจะมาดูปลาบดปรุงรสที่เราทอด หม้อไร้น้ำมันค่ะได้แล้วค่ะเราจะเอาขึ้นมาตอนนี้มันยังร้อนเพิ่งเอาออกมาจากเตาแล้วต้องเอาขึ้นมาแล้วพักไว้ประเดี๋ยวหนึ่ง เค็มที่เราทอดไว้ก็จะเอามาโรยค่ะ พร้อมด้วยหอมหอมเจียว พริกทอดค่ะ แล้วเดี๋ยว พอมันเย็นพอมันหายร้อนก็จะกรอบซอส ราดแล้วค่ะนี่ค่ะราดทั่วๆ เนื้อปลาบดทอดราดซอสมะขามของ พี เอฟ พี ค่ะ เชิญค่ะพ่อแม่พี่น้อง เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ อันนี้จะออกเปรี้ยวขึ้นนิดนึง แล้วก็หวานเค็มตาม ยั่วๆค่ะพ่อแม่พี่น้องเชิญค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ เชิญค่ะ